สวัสดีจ้า สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิราธรเกษตรคนตัวน้อยมาแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มันคือรกว่าแท้จ้าสวน มาทำการห่อมักสีดาเด้อจ้า ห่อไปได้ หลายเติบเลยจ้าพูนอยู่ทางใกล้ๆนี่เนาะ ใส่ถุงจ้า มื้อนี้ก็บ่มีขากล้องคือเก่าจ้า สิวางใส่น้อนี่เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม หายคลิปไปนานเลยจ้าเด้อ มาห่อมักสีดาจ้า มาทำการห่อมักสีดา หลายแล้วจ้า เริ่มมีเพลี้ยลงแล้วจ้าเด้อ เริ่มมีเพลี้ยลงแล้วจ้ะ แมงถุง เพลี้ยเริ่มมาจากต้น มะเขียบนี่ละมั้งจ้ะ เอาใบออกหมดเลยเลยจ้ะบำรุงต้น บำรุงใบนะจ้ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยจ้ะเด้อหายไปนะ ค่ะ ช่องน้อยๆนะจ้าโทรศัพท์บดีจ้ะ โทรศัพท์บดีเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ ซอยเชียร์หน่อยด้วยจ้ะเด้อ เด้อจ้า ใส่ถุงเบิ่ง หน่อยหน้านี่บ่คือเลยจ้ะเป็นเพลี้ย เพลี้ยมาจากมด มดที่ ไต่ๆนี่ ทำการเกิดมดจ้ะ ก็ฝรั่งกิมจูเด้อจ้ะเด้อ ดก หน่วยงามเลยจ้ะปีนี้แต่ว่ารู้สึกว่าสวนรกมากเลย บ่ได้ ถ่ายหลายเนาะจ้ะเนาะ หายไปนานเลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เกษตรคนตัวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ลงคลิปมานานเลย ห่างหายจ้ะ ทำงาน บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยจ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้า หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ พู้นยังทันได้ห่อหลาย ต้นยาวไปนั่นล่ะ สวนประมาณหนึ่งไร่จ้ะ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน จ้ะ มีหลายที่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกหลายที่อยู่ ก็เลยอันนั้น บ่มีเวลาเลยจ้า บ่มีคนถ่ายคลิปให้ บ่มีคนถือกล้องเลยจ้ะ บ่ได้มีกล้องเลยจ้ะเด้อ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ฝากกดติดตามให้ได้หลายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ